ดูเผินๆเหมือนใช้สคริปต์เลยอะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ช่องวิสาระวันนี้ก็อยู่กับ IFC นะครับผมก็วันนี้ไปอย่างไวเลยนะครับผมก็จาก Diamond 1แต้ม2009นะครับสู่แต้ม3500นะครับผมดูครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านี่ก็ผมเล่นคลิปนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ชุดอาจจะไม่ค่อยตึงแต่ ปืนอาจจะไม่ค่อยตึงแต่ชุดตึงมากเลยนะดูนะครับดูกันเอาเองนะครับก็ชุดประมาณนี้เลยนะครับผม ก็รีวิวตามนี้เลยนะครับผมตามที่เห็นเลยโอเคแต่ไม่มีนะมี UMP ว่า1ไม่มีแพนกวินนะครับผมก็ปืนก็ประมาณนี้เลยแทบจะไม่มีอะไรเลยปืนเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูเอาเองนะ ปืนไม่ตึงเลยนะครับแต่ชุดเนี่ยโอเคค่อนข้างที่จะโอเคนะมีกระเป๋า อะไรอะ กระเป๋าไอ้ส้มๆอะกระเป๋าปีกนกส้มๆอะอย่างเท่ครับท่านผู้ชม โอเครีวิวตามนี้นะครับรีวิวอย่างรับไว้นะครับผม ไป อันนี้เปิดไปหัวแตกเรียบร้อยแตกหนึ่งไว้วะ ข้างหน้ามีเปิดไปหัวแตกเรียบร้อยหัวแตก3 เม็ดน้องโอ้โห
พบศัตรูแล้ว
ไม่ได้
พบศัตรูแล้ว
ผมได้ยินเสียงเท้าผมได้ยินเสียงเฮ้ยข้างบนตัวลงไปเปิดไปไปอีกหนึ่งนะ มีไหน ไอ้มีตัวข้างบนนะ เปิดไป แตกหนึ่ง หมดตีเลยเปิดไปโอ้โหหัวแตก ทำไมลูกซองมันยิงช้าเลยนะแตกหนึ่ง ลูกซองมันยิงช้ามากเลยคุณผู้ชม ซ้ำเลยนะ ยิงช้ามากเลยครับคุณผู้ชมไม่ถูกใจอ่ะไม่ถูกใจมาดูตานี้นะครับผม โอเค ตานี้บวก74นะ มาดูตานี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผม คราวนี้เปิดไป หัวแตกเรียบร้อยตาหนึ่งนะตาหนึ่งโอเคซ้ำเลย ตาหนึ่งนะคุณผู้ชม กดโคโน่นะไปเวลาเก็บของเนี่ยเวลาที่โล่งเนี่ย เปิดไปไม่ตาย โหมีตัวหัวแตก เรียบร้อยตายหนึ่งนะตายหนึ่ง โอเค ซ้ำเลยครับผู้ชม อุ้ยมีตัว คือไอวอลหมดอ่ะคุณผู้ชมผมทำอะไรไม่ได้ ไปหัวแตก เอา ไม่ตายเฉยเลย เรียบร้อยตายอีกหนึ่งอะ ซ้ำเลย เก็บของเฮ้ยมีตัวไหม มาเซ มาแล้วเปิดไป ตายหนึ่ง
ต้องการกระสุน
สามเลยครับคุณผู้ชมวิลาเข้าโอ้โห ผมไม่ทันดู มาดูตานี้ครับผม บวก49นะสวยอยู่สวยอยู่ ต่อเลยต่อกันเลย เฮ้ยนี่มีตัวมีตัวมีตัวเปิดไปเปิดไปหัวแตก เอามันยืนทำอะไรอ่ะอ๋อมันจะยืมเก็บมันจะยืนรอ airdrop หรือเปล่าเปิดไปเปิดไปหัวแตก เมก ออกมาสิ กดไฟรอกัน โอ้ยเปิดไปเปิดไปโอ้โหไม่ตายอุ้ยอุ้ย อุ้ยผมเกือบตายอ่ะ อุ้ยตึงนะ Diamond หนึ่ง Diamond หนึ่งมันยิงหัวผมอ่ะเกือบแตกอ่ะ ดีที่มันใส่หมวก2ชั้นนะผู้ชมเกือบแตกอ่ะโอ้โห ซ้ำเลย เรียบร้อย ไอ้นามีนามีเปิดไปเปิดไปสวนหัวแตก เรียบร้อยแตก หมดตี้ไปเลยสิครับ โอเคเมื่อกี้ตายนะครับผมก็มาดูกันเลยว่าตานี้จะบวกเท่าไหร่นะครับผม ตานี้บวก48ขึ้น Diamond 2แล้วนะครับผมสวยเลย โอเค ไปไปมีตัวเปิดไปไปโอ้โหนั่งอย่างนี้ก็แตกสิครับ เอามีดขว้างเสร็จเลย เรียบร้อยแต่อีกหนึ่งนะ เฮ้ยมีเปิดไปเปิดไปหัวแตก โอ้ยเข้าเส้นหัวนิดเดียว อยากได้ช็อตดีๆดีๆ ไม่นะไม่นะไอ้ยังเปิดไปเปิดไปหัวแตก เรียบร้อยแต่อีกหนึ่ง อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน ไปโอ้ยใครยิงอะ เรียบร้อย kill ฟรีนะครับคุณผู้ชม ได้ kill ฟรีเฉยเลย โอเคเปิดไปโอ้ย
ขอโทษ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว เมื่อกี้มันได้2ชาร์จนะ2ชาร์จไปไปไปโอ้ยไม่โดนไม่โดน ล้มหนึ่งโอ้ยก่อสามก็ล้มมาบอกเลย2ชาร์จล้มอีกหนึ่งโอ้ยล้มล้มล้มตีหนึ่งนะตีหนึ่ง สามเลยร้อยกดไฟนะ ปั๊มยาปั๊มยา เปิดไปเปิดไป เม็ดเดียวขอเม็ดเดียวเรียบร้อยไตหนึ่งโอ้โห2ชาร์จถือดีละนี่คือแบบ OP ชิบหายเลยคือแบบสู้ได้หมดแล้วคุณผู้ชมตอนนี้บวกเท่าไหร่บวก6บวก79นะ ไป ไปแล้วโอ้ยมีคนหลุดมีคนหลุดอัดตัวไปเลยหลุดหนึ่งอ่ะหลุดหนึ่ง ก็ได้คิวฟรีไปเลยสิครับเปิดไปหัวแตก ไอ้มีหัวแตก
พบศัตรูแล้ว
โอ้หัวแตก ร้อยไตหนึ่ง ไปไปหัวแตกโอ้โหไม่ตาย เรียบร้อย ไปไปหัวแตกเรียบร้อยไตหนึ่งอะ ไปไปโอ้โห โดนหัวเม็ดเดียว ไตหนึ่งวายบอช้าไป ไปไปหัวแตกโอ้โหไม่ตาย ไปไปหัวแตกไตหนึ่ง มันดูตานี่เนาะผม บวกโอ้โหบวก77โอ้โห diamond 3แล้วนะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย diamond 3แล้วนะ มีไหนมีไหน อ่ะ ไหนอะ ฉากนี้เป็นฉากเก็บ4นะครับผม ไปไปโอ้โห โอ้โหผมจะยิงตัวไหนก่อนดียิงตัวไหนก่อนตัวนี้ก่อนหัวแตก หัวแตก2 3เลยโอ้ยได้คิวฟรีคิวนึงอีกตัวมีเหลืออีกตัวนะครับเก็บ3แล้วเก็บ3แล้ว3เลยเรียบร้อยเก็บ3เก็บ3มาแล้วมาแล้วมาแล้วเปิดไปหัวแตกเก็บ4นะเก็บ4โอ้โหเก็บ4แต่ไม่หมดตี้นะเรียบร้อย ในขณะนี้อุ้ยเอาหัวดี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 เอาเห็นผมได้ไง เห็นผมได้ไงเนี่ย อุ้ยเล่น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 ตึงด้วยเล่นตึงด้วย ไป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 ไอหนึ่ง ไปไปหัวแตก ไปไปตัวนึงโอ้โหไอ้นี่ก็รอเก็บของอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมก็แตกไปเลยสิครับ ไปข้างในมีตัวไปไปหัวแตก อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแตกอีกหนึ่ง ร้อย เฮ้ยมีไหนอ่ะอุ้ยหลบอยู่ แตกอีกหนึ่ง สามเลยสามเลย มาดูตานี้นะครับผม บวก66โอ้โหบวกอย่างเยอะ ไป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 หัวแตก แตกเหนือ เรียบร้อย ไอ้มีคนหลุดมีคนหลุดโอ้โหหลุดแบบนี้เลยเหรอ ยิงหัวแตกไปเลยสวย ถ่ายคลิปอยู่ ปล่อยไปหัวแตกนะหัวแตก มีข้างบนตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมปล่อยไปเลย แล้วทำไมแล้วมันไปลงตรงนั้นทำไมครับผู้ชม ไปไปหัวแตกโอ้โห ข้างล่างข้างล่างไปไปหัวแตก เอามา ไอ้หนึ่งโอ้โห หมดตี้ เฮ้ยข้างตรงนี้มีไปหัวแตกหัวแตกโอ้โห ไปหนึ่งนะคุณผู้ชม อ๋อใครยิง M79 มาเนี่ย ดังมีหัวแตก โอ้โหไตหนึ่งนะไปไตหนึ่ง มาดูตานี้นะครับผม บวก73โอ้โหขึ้น diamond 4เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม เรียบร้อย diamond 4แล้วนะ เฮ้ยมีตัวลงรถ เปิดไปหัวแตกไปวะ เอาไว้วะสิ เปิดไปหัวแตกแตกสองอะแตกสอง
ตีเมื่อกี้พี่
อ๋อตีเมื่อกี้เหรอ มีเปิดไปแตกอีกหนึ่ง ก่อสี่นะก่อสี่ก็ไม่เว้นหน้าแตกนะร้อยซ้ำเลย มาดูตานี้นะผมโอ้โห123เปิดไปโอ้โหก่อสี่ปะเนี่ยเข้าน้อยมากเลยเปิดไปหัวแตก หลังมีเปิดไปหัวแตกโอ้ยหัวไม่แตกโอ้โห เปิดไปหัวแตก ซ้ำเลย เปิดไปโอ้โหซ้ำเปิดไปแตกหนึ่ง ซ้ำเลยสวย เปิดไป หัวแตกหัวแตกโอเคแตกสองอะแตกสอง เรียบร้อยแตกสองอะแตกสอง โอ้โหซ้ำเลย เปิดไป โอ้โหอัดตัวโน้นหนึ่ง เรียบร้อยไตหนึ่งอะไตหนึ่ง เปิดไปโอ้โหไม่โดนหัวเลยท่านผู้ชม ถอยก่อน เปิดไปหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ดไม่ตายเปิดไปอีกหนึ่งไตหนึ่ง เปิดไปโอ้โหแดงแป๊ดไม่ตายเข้าหัวสองเม็ดเปิดไปอัดตัวไปเลยแตกหนึ่งอะแตกหนึ่ง มาดูตานี้นะครับผม บวก72นะจะขึ้นแดงแล้ว ไม่ไหนเลย M8 ดันไปเลยโอ้โห M8 ช้านะผมไตหนึ่ง สวยเลย ใช้ไป เอา มาสิเปิดไปหัวแตก ซ้ำเลย ร้อย ไปพี่ต้นมาพี่ต้นเปิดไปโอ้โหเม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว ข้างในมีนะข้างในมีเปิดไปเปิดไป ขอแตกครับคุณผู้ชม สวยเลย เรียบร้อยนะครับผม เปิดไปเปิดไปอัดตัวหนึ่งอัดตัวไปเลย เปิดไปขอแตก แตกหนึ่งนะ มาเข้ามาเข้ามาเปิดไปโอ้โหเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว ขอแตกนะครับผม อาหมุนนัว เรียบร้อยนะครับผมตานี้ก็ ที่หนึ่งนะครับผมก็ย้ายเข้ามาเล่นข้างในนะย้ายเข้ามาภาคข้างในโอเค อะไรเนี่ยเขาพูดอะไรเนี่ยโอเคเรียบร้อยนะครับผมจากไดมอนด์ไอวีนะคะโอ้โหเรียบร้อย จ่ายโอ้โห heroic เป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมโอ้โหบอกเลยผมของจริง เรียบร้อยนะครับตานี้บวก69นะก็ใส่นัก heroic ตาที่หนึ่งของน้องเขาเลยนะ ใส่นัก heroic ตาแรกของน้องเขาเลย12 kill นะครับผมโอเคสวยเลย เอาว่า เปิดไปหัวแตกโอ้โหสุดยอด ไปแล้วหัวแตกโอ้โหหัว3 เม็ด ร้อยโอ้ยนะมีนะมีโอ้ย1 1 1 1ไอ้วอลหมดด้วยไตหนึ่งโอ้ยไม่ตาย ไปได้โอ้โหไม่แตกแล้วไตหนึ่งไตหนึ่ง ดีที่มันชักแม็กอะมันยิงแล้วมันชักแม็กอะเรียบร้อยโอ้โหระเบิดไตหนึ่งนะ เดี๋ยวตานี้เราผม โอ้โหลบนิดหน่อยบวก58เอ้ยบวก58นะ เปิดได้หัวแตกโอ้โหหัว2เม็ดให้หัว2เม็ดเลยอะไรครับเนี่ย ไอ้เปิดได้โอ้โหร้าน QFC ขอโทษนะครับ FC เปิดได้โอ้โหยิงขาทำไมเนี่ยเปิดได้ไตหนึ่ง ร้อย ไปวะมาดูตานี้เราผม โอ้โหบวก68นะ เปิดไปหัวแตกโอ้โหเข้าหัวแค่33เอ้ยทำไมมันเข้าหัวน้อยจังเลยตั้งแต่มีหมวกกัน2ชั้นมาเนี่ยยิงตัวดีกว่าไหม เปิดไปหัวแตกโอ้โหเข้าหัว28ยิงหัวกับยิงตัวแทบไม่ต่างกันเลยอะตรงๆ ทำเลยไตหนึ่ง บุกบุกบุกไอ้อะไรตัวหัวแตก เปิดไปโอ้โหเรียบร้อยไตหนึ่ง ลูกซองยิงว่าวอย่างนี้ก็ถือเป็นโอกาสผมเลยนะบอกเลยว่าแตกแน่นอน มาดูตานี้นะผมบวก83นะบวกอย่างเยอะเลย เอ้ยมีตัวไปโอ้โหไม่โดน โอ้ไม่โอ้ไตหนึ่งไตหนึ่ง สามเลยสกายเลอร์มาสิสกายเลอร์มาสิเปิดได้โอ้โหเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวหัวแตกนะ สามเลย เปิดได้หัวแตก โอ้ยเปิดได้ไตหนึ่ง อ๋อเปิดได้โอ้หัวแตกหัวแตกโอ้โหอย่างไม่นะคุณผู้ชม มาดูตานี้นะโอ้โหลบบวก9ไปเปิดได้โอ้หัวแตกเรียบร้อยไตหนึ่งไตหนึ่ง ตานี้ครับผม เอ๊ะบวก3บวกน้อยจัง ตานี้นะ ไอ้ยะไอ้ยะทรงเชิงตึงเชิงตึงไปโอ้โหหัวแตกทำทรงตึงแต่ให้เม็ดเดียวอะครับ ร้อย ตอนนี้มันเรียกพวกมันมานะเปิดได้โอ้โหหัวแตกไตหนึ่งไตหนึ่ง เปิดได้โอ้โหหัวไม่แตกไม่โดนหัวเลย ไตหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสเปซสเปซระวังหน่อยระวังหน่อยเปิดได้ หัวแตกไตหนึ่ง โอ้โหไอ้วอลหมดท่านผู้ชมไม่งั้นเก็บ4แล้ว ไตหนึ่ง เอ้ยไอ้วอล หัวแตกโอ้โหหัว3เม็ดอะ ไตหนึ่งอะ เปิดได้อัดตัวโน้นหนึ่งอัดตัวโน้นหนึ่งเรียบร้อยไตหนึ่งอะไตหนึ่ง เอาไม่ไปโอ้โหไม่โดนไหววะ ลูกซองกระโดดยิงโอ้โหไม่ตายผมจะชาร์จเลยนะผมจะใช้โคโน่เนี่ยแหละ ผมใช้โคโน่ชาร์จเลยโคโน่ ไปอัดหัวแตก เรียบร้อย ไอ้มีตัว ไปขอเม็ดเดียว สามเลย ไหนหนึ่ง เปิดไปแดงแป๊ดครับผม เปิดไปโอ้โหไม่โดนหัวเม็ดแรก ไตหนึ่ง ร้อย เปิดไปหัวแตกโอ้โหไตหนึ่ง สามเลยเรียบร้อย ไปโอ้โหแดงแป๊ด ร้อยโอ้โหซ้ำศพยังแดงอ่ะ ไตหนึ่ง สามเลยเรียบร้อยไตหนึ่งไตหนึ่ง ล่างมาล่างมาไปโหหัวแตก สามเลย ร้อย ไปโอ้โหไม่โดนหัว สามเลย ไปวะ เอาเรียบร้อยที่หนึ่งอีกแล้วผู้ชมโอ้โหช่องไม่มีสาระนี่สุดๆเลย ตอนนี้บวก67นะสวยเลย เปิดไปโอ้โหหัวแตก สามเลย
อืม
ไปโอ้โหหัวแตกครับผมหัวแตก2 เม็ดนะ ไปโอ้โหหัว2 เม็ดนะผมแดงแปด
ดูคนผมเหมือนเขาสคริปต์เลยอะ
โอ้โหมันใช้สคริปต์เลยเหรอโอ้หัวแตก โอ้ยเสียดายโดนเม็ดเดียว มาสิมาสิไปโอ้โหรัดโดนรัดโดนรัดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปโอ้โหแตกไม่ตาย อ๋อไป ไปหัวแตกไม่ตาย โดนลัดคิวเฉยเลยเอ้ยโดนอ้อมโดนอ้อมไปโอ้โหหัว2 เม็ดครับผมแดงแปด เรียบร้อยโอ้โหชนะอีกแล้ว เรียบร้อยนะฮีโร่อีก2ดาวนะผมสะแต้ม3,500นะผมก็เรียบร้อยกันเป็นที่เรียบร้อยกับ ID นี้จากแต้ม2,900สู่แต้ม3,500นะผมก็ตกไปประมาณ600แต้มนะผมก็เสร็จอันที่เรียบร้อยแล้วนะผมกับ ID นี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม90 บาทเอ้ย100 บาท